กล้วยก็มี วันนี้กล้วยได้ที่พอดีเลยตัดซะเลย ช่วงนี้เนี่ย หลายคนอาจจะงงว่าครัวบ้านแม่ไม่ค่อยลงคลิปเลย จะบอกว่าพอเขาเปิดให้สามารถที่จะเดินทางข้ามจังหวัดได้เนี่ย เราก็ตะเวนไปบุกครัวบ้านยายบ้าง บ้านป้าบ้าง วันนี้เนี่ย เราพามาดูอีกที่หนึ่งอยู่ที่พะเยา ถ้าใครจำได้คลิปก่อนที่มีที่ยายขึ้นต้น ยายอายุ 70 แล้วก็ปีนขึ้นต้นมะกรูดนั่นเลย วันนี้แหละ ยายพันธุ์มีกิจการที่นี่ด้วยที่พะเยา วันนั้นอยู่ที่ลำปางที่ต้นปีนต้นมะกรูดเนี่ยอยู่ที่ลำปาง แต่วันนี้เราบุกที่พะเยา นั่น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 ยายเดินมาแล้วยายเดินมาแล้ว <laughs> นี่เขาจะมีหอพักอยู่ที่นี่ด้วย แล้วก็หอพักเนี่ยก็ชื่อแบบว่าแนวบ้านสวนเลย เพราะว่ายายจะปลูกทุกอย่างแล้วมีรายได้จากการทำสวน ทุกๆวัน ยายจะปลูกเองหมดเลย เพราะว่าเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ย เรามาที่นี่อ่ะ คือตรงเนี้ยไม่มีต้นไม้เลย ไม่มีต้นไม้ คือเป็นดินแห้งๆ ดินแล้งๆเลย แต่ 4 ปีผ่านมายายทำได้ขนาดนี้ 4 ปีประมาณน่าจะ4 ถึง 5 ปีได้ดูเนี่ยผักกระถิน คือบางทีเราก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกต้นอะไร แต่ว่าคือยายปลูกไว้เยอะมากอ่ะ มะเขือพวง นี่ เดี๋ยวเดินไปหน่อย ยายบอกว่าการทำเกษตรเนี่ยเราต้องปลูกให้เป็นแบบเกษตรผสมผสานจะได้มีรายได้หลาย ๆ ทาง รายได้แบบทุกวัน นี่ก็จะเป็นพริกขี้หนูนี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยติดชะอมต้นกล้วย ต้นมะม่วง มะละกอ ตะไคร้ นี่ก็น่าจะเป็นพวกข่า นี่ คือยายทำเกษตรเก่งมากอะแล้วเราจะลองค่อยๆเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆ เห็นไหม คือพื้นที่อะยายจะไม่ให้ว่างเลย อันนี้ก็จะเป็นผักหวานบ้าน ยายบอกว่าคือถ้าวันนี้อยากได้เงิน200อ่ะ ก็คือเดินเก็บนู่นนิดนี่หน่อย ก็จะได้รายได้ทุกวันวันละ200 300 400แล้วแต่ นี่ ผักตำลึงอะไรก็มี เดี๋ยวนะ คือค่อนข้างรกนิดนึง นี่ พริกขี้หนู เนาะ ตรงโน้น แล้วก็จะมียายเขาปลูกอะโวคาโดด้วยนะ ช่วงก่อนเนี่ยก็คือแบบเก็บอะโวคาโดขาย ขายได้เยอะมาก นี่ต้นผักหวาน ทั้งหมดนี้มีพื้นที่อยู่2ไร่ แต่มีรายได้แบบหลายอย่างเป็นเกษตรผสมผสาน นี่ ยายเขาก็จะ มีระบบน้ำด้วยนะ เนี่ย มีสปริงเกิลไว้ นี่ เยอะแยะเลย คืออยากได้อะไรก็ มาหาเก็บเอา นี้จะเป็นต้นมะกอก ยอดมะกอกเนี่ยเขาจะเอาไว้กินกับลาบคนเหนือจะชอบ มะกอกก็มีเยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะนาวเมื่อกี้ ไปดูมะนาวมา เห็นไหม ไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนอ่ะ คือจะมีแต่ ผักผลไม้ที่เราสามารถเก็บไปขายได้ นี่ อันนี้คือ ต้นมะนาว แล้วแบบว่าลูกดกมากอ่ะ ดู ดูสิ คือลูกเยอะมาก นี่ ถามว่ายาย มะนาวนี่พันธุ์อะไร ยายบอกแค่ว่า พันธุ์พื้นเมือง <laughs> เลยโอเค ก็เลยไม่ค่อยชัดเจนเรื่องพันธุ์ แต่เขาบอกว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองเรานี่แหละ ก็เลยไม่แน่ใจแต่ลูกแบบว่าดกมาก แต่อาจจะดูไม่ค่อยใหญ่ แต่ก็ดก อันนี้มัน กระทกลกหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ยายบอกว่า ล่าสุดปลูกต้นไผ่ พามาดูเมื่อกี้ นี่ ต้นไผ่ของยาย ยายก็จะปลูกไว้ นี่ ยังตรงนี้ก่อนนี้ยังไม่มีหน่อ แต่ว่ามีต้นที่มันสูงละ เป็นหน่อที่ต้นสูงแล้ว นี่ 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 เริ่มมีละ ตรงนี้ ก็เริ่มมีหน่อโผล่ขึ้นมา ไว้หมด นี่ เป็นต้นหน่อของยาย คือยายอ่ะแก่แล้ว แต่ว่า ยายก็บอกว่ายายจะค่อยๆทำ คือคนเดียวเลยอ่ะ คือทำแบบพื้นที่แบบ2ไร่อ่ะ คนเดียว ก็เลยแบบค่อยๆขยับทำไปทีละนิดทีละนิด เหมือนโซนตรงนู้นยังเป็นโซนตรงนี้ยังเป็นป่าอยู่ ยายบอกว่าค่อยๆทำ เพราะว่าเหมือนขยับ ขยับค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดทีละพื้นที่ค่อยๆกระจายตัวเข้าไป นี่ยอดฟักเดี๋ยววันนี้เราจะไปผัดไข่ นี่ นี่ตรงนู้นก็ กำลังปลูกเห็นไหม เดี๋ยวเราพาไปข้างใน นี่ กำลังปลูก เนี่ยพื้นที่ตรงนี้คือโซนใหม่กำลังจะ ค่อยๆค่อยๆขยับไปทำ เพราะยายทำเองทุกอย่าง ไม่มีการจ้างแล้วก็ ยายบอกว่าต้นไม้ที่อยู่ข้างในทั้งหมดเนี่ย พันธุ์พวกเนี้ยไม่เคยซื้อเลย คือได้มาก็ไปเอาบ้านญาติบ้างอะไรบ้างแล้วก็ค่อยมาขยายพันธุ์เอง จนได้ขนาดเนี้ย เดี๋ยว ยายก็คงจะต้องตัดต้นใหญ่ๆต้นนี้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆแบบ ขยับขยาย พื้นที่เข้าไปนี่เดี๋ยวไปดู ที่ยายเพาะไว้ นี่เห็นไหม ยายพยายามจะเพาะเองทุกอย่างเลย นี่ เห็นไหม พอทำแบบค่อยๆตัดไม้มาเก็บไปทำเป็นฟืนเนี่ย ค่อยๆขยับไป เดี๋ยว อันนี้คือโซนต่อไป คือทำมาจนใกล้จะสุดขอบละ นี่ มีบ่อปลาด้วยนะ เดี๋ยว น้ำตรงนี้ก็คือไม่เคยแห้งเลย นี่ เนี่ยเราต้องทำเกษตรเราต้องมีแหล่งน้ำ ยายก็จะสูบ ไว้เอาไปคอยรดน้ำต้นไม้ ดู นี่ คือ นู่นไปนู่นละไปนู่นละ <laughs> เก็บผักตลอด ขายเก็บผักขายเช้าเย็นเช้าเย็น ผลไม้อะไรก็มี หมดทุกอย่าง ก็ เป็นแบบเกษตรผสมผสาน นี่ เห็นไหมพอสูบน้ำขึ้นมา อันนี้ก็เป็นไอเดียเผื่อใครอยากจะทำเกษตร แล้วทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยมันอาจ จะไม่ค่อยดีเนาะในสมัยนี้มันก็ รายได้บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับตลาดแต่ถ้าเราปลูกแบบผสมผสานเนี่ย มันจะมีรายได้อยู่เรื่อยๆ เพราะมีผักหลายชนิดหลายอย่าง เดี๋ยว เห็นไหม เตรียม นี่ อันนี้ก็คือหน่อ เตรียมทำกับข้าวละยายอ่ะ มีฟืน เตรียมไว้หมดละ เห็นไหม คืออยู่ได้แล้วอะ เดี๋ยว นี่ก็เป็นช่วงเวลาของการ รดน้ำผัก นี่ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ จะเป็นคลิปที่ว่ายายปีนต้นมะกรูดตรงนั้นจะเป็นโซนของลำปาง แนวเกษตรเหมือนกันเลยรกๆแบบนี้เลย เหมือนกันเหมือนกันเดะเลย อันนี้ก็เหมือนกัน รกๆแต่เงินทั้งนั้น นี่ ก็จะทำเป็น หอพัก ก็ หากใครที่อยากลองทำเกษตรแนวนี้ก็ลองดู เนาะ ยังไงวันนี้ครัวบ้านแม่ก็ขอนำเสนอสวนของยาย ไว้ เท่านี้ก่อน ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ